สำบายดีพี่น้อง อีพ่อเลามาเล่นนำ
สวัสดีครับ FC เขื่อนอุบลรัตน์ <laughs>
<laughs> FC เขื่อนอุบลรัตน์
เดี๋ยวเคลื่อนบนรัฐคือบ่เว้าอีสาน
แต่ว่าอีพ่อเลาเว้าไทยเด้พี่น้อง
แปลกใจใช่ไหมครับพูดไทย
ฮะ
แปลกใจใช่ไหมผมพูดไทย
นานก็แปลกใจแหละครับ
บ้านเกิดผมอยู่สระบุรี
เป็นคน
ดูหมอลำไม่เป็น
ภาคกลางโดยกำเนิดเลย
ดูหมอลำไม่เป็น ฟังเพลงเป็นมีแต่พวกเพื่อชีวิตทั้งนั้นเลย ในโทรศัพท์ก็เหมือนกัน
ครับ
พ่อยุทธนั่งหันติล่ะ
ก็ไปหา
นั่งนำพ่อข้างพ่อโลดจะบ่เอาสาด
เดี๋ยวเอาอัน
ไปดู
เอาเก้าอี้มา
ศาสตร์อยู่ทางไหน
YouTube ไปพิมพ์หาก๊อตกิติคุณ ไม่มี
จ้ะ
ไม่เจอ อ๋อไปอยู่ตรงไหนเนาะหาอยู่เกือบเดือนนะ หาไม่เจอ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เล่น Facebook เจอก็ไม่เจอก็ข้ามไป อีกวันสองวันอุ๋งอิ๋งเด้งขึ้นมา เฮ้ยอุ๋งอิ๋งใครวะ ก็เลยฟังเสียงปั๊บ เรามันคอเพื่อชีวิตเนาะแต่ฟังคนนี้เอ้ยเสียงไม่ธรรมดานะเนี่ยนึกในใจนะบอก
จ้ะ จ้ะ
เสียงไม่ธรรมดาเนี่ย บนเสียงในโทรศัพท์ขนาดนี้ แล้วถ้าไปฟังเสียงจริงๆมันจะขนาดไหน
คุณพ่อพูด แบบนั้น
นึกในใจขนาดนั้นแหละ
จ้ะ
แล้วก็ตามมา ก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็คือ ไอ้คลิปที่เด้งขึ้นมาก็คือไปสมัครหลังเวทีแหละ
จ้ะกับแม่
ใช่
กับแม่หน่อย แม่เพิ่น
จำได้ว่า เสื้อเชิ้ตแขนยาว
จ้ะ
พับเหนือข้อมือ
จ้ะ
มีตาสามเหลี่ยมตรงหน้าอก
<chuckles>
กางเกงเอวสูงสีดำใส่นาฬิกาข้างขวา สะพายกระเป๋าสายสะพายสีชมพูจำได้ขนาดนั้นเลย
จ้ะ <chuckles>
โอ้โห แม่หน่อยยัง ขอบคุณครับ
มองหาเก้าอี้มาให้เพิ่น
แม่หน่อยยัง ใส่เสื้อสีเขียว
จ้ะ
สีเขียวพิมพ์ลายอ่ะ แม่หน่อยใส่แมสสีม่วงอ่อนๆ
<chuckles>
แต่ผู้อยู่รับกันก็จำบ่ได้เท่านั้น
จำได้ขนาดนั้นเลยคุณพ่อ
โอ้ บอสโจใส่เสื้อยืดสีแดงตานกอินทรี
เออ
กางเกงขายาวออกสีกากีอ่อนๆเสียนนท์ก็เหมือนกันใส่เสื้อสีดำ
เดี๋ยวพ่อเขาหมดทุกขั้นพ่อ
จ้ะ
พิมพ์ลายสีเทาๆตัวรูป
มาอยู่ ฟังน้ำผม
สี่เหลี่ยมแนวตั้งเกงขาสั้นสีกากีอ่อนเหมือนกันแหละ
จ้ะ จ้ะ
ว่าเอ้า
แต่ว่าก็มาพี่ละมาต่อไทยผมพี่ละเพราะว่ายังจริงต้องวัน
เราก็ไม่เคยฟังนะหมอลำ
ห้าเขาออกมาเหมือนกันไงเขาได้เขามาซ้อนไทยเขาได้
ได้ยินครั้งนั้นแล้วเด้งขึ้นมาดูสองครั้งสามครั้ง ภาพนี้มันอยู่ในหมดจำได้หมดเลยโอ้อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย
เสร็จจากเก็บเสร็จอ่ะ เขาเก็บฝั่งข้างสองข้างเลยลงขานั้นก็ได้ที่เหลือนั่นน่ะ
ดูตามมาตลอด พอ รู้ว่าจะมาเล่นที่นี่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละดีแล้ว
อันนี้ครั้งแรกบอกพ่อ ครั้งแรกที่ดูสาวน้อย
ครับ ส่วนมากจะดูในโทรศัพท์
<laughs> จะดูสดๆก็วันนี้แหละ
แต่ก็คงมาดูได้ไม่ดึกหรอกเพราะว่า
เหลือจะขั้นพี่เฉลียว
ต้องดูแลแม่ด้วย
เหลือจะขั้น
แม่ก็อายุมากแล้ว ยิ่งไอ้ฟังไอ้เพลงนั้นน่ะ เพลงแรกกัน
หอบฝัน
ขอฟัง ไม่ลองฟังดีๆ มีท่อนหนึ่งที่ว่าอะไร หอบฝันเมื่อหลังให้คำว่าห้านน่ะเสียงมันเป็นเสียงเหมือนคนสะอื้นน่ะร้อง
จะบาลังหันเถอะ
จ้ะ
นั่นแหละเหมือนคนสะอื้นร้องเพลงอะ เป็นเอกลักษณ์ของน้องเลยอะไม่มีใครทำได้ตรงเนี้ย
ว่าความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาล
เป็นเสียงแบบ
แต่เพลงอั่นเพลงนี้มันเป็นเพลงเศร้าๆเนาะมัน
เป็นเสียงแบบโอ้โห
เพลงเศร้าๆพ่อเชื่อไหมว่าเพลงเนี้ยวันแรกที่ออกผมก็ธรรมดาเนาะ
เป็นเพลงเศร้าๆ
เพราะว่าพูดไปว่าขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย
ก็คิดว่า ธรรมดาแต่ว่า พอมาร้องตามดูมันมีคาราโอเกะเนาะวันนั้นมันมีคาราโอเกะขึ้นมาด้วยก็เลยร้องตามนี่แหละ พอไอ้เอียงกับเด็กตาดำๆกอดวุฒิม.3จบกศน.อันนี้ก็ธรรมดา ภาพจำขึ้นหน้าไม่พอ กับน้องที่ยังลำบากกันนี่ละหอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังห้านนี่ เหมือนฟ้าบันดาลนี่
เสียงเหมือนคนสะอื้นอ่ะเพิ่งหยุดร้องไห้แล้วมาร้องเพลงแบบนั้นเลย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของน้องเนี่ยไม่มีใครทำได้แบบนี้
แต่วันนั้นก็ร้องไห้จริงๆ ตอนนั้นวันนั้นเพราะว่าหนึ่งบังคับให้ร้องครั้งแรก
โอ้แต่เพลง มันกินใจจริงๆนะ
ทั้งถูกบังคับ ทั้งเนื้อเพลงมันมาด้วย
อารมณ์มาพร้อม
วันนั้น อารมณ์มันก็มาด้วย อันนี้เป็นรถ อะไรนะ
รถไฟรถไฟ
โอ้แต่จริงๆแล้วเนาะฟังช่วงแรกๆนี่ โอ้ยขนลุก <chuckles> ฟังเพลงแต่ละเพลงแล้วโอ้ย ฟังแล้วโอ้ขนลุกนะ เสียงก็ ไม่ใช่เพราะมากแต่เสียงมันมีมนต์สะกด
จ้ะ
ขนาดผมฟังเพื่อชีวิตมาตลอดฟังผมยังติดเลย มันก็แปลกใจอยู่นะ <chuckles>
เสียงแบบนี้หายากเลยพอเนาะ
หลายๆ
ครับ
เสียงหายาก หายากก็คือใครก็ร้องได้ใครก็ร้องดี
ใช่
ใครก็ร้องเพราะแต่ว่าร้องแล้ว
ร้องแล้วแบบ
มันมาโดนใจคนเนี่ย
โดนใจคนแบบนี้ ยากมากจริงๆคนเสียงเพราะๆเยอะไม่ดัง
ใช่
เยอะเลย เสียงเพราะแล้วไม่ดังเยอะเลย ทุกวันนี้ลูกชายผมยังไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่เลย ก็มีแต่ Facebook อะไม่มี YouTube ไม่มีเลย นอกจากFC เขาไปถ่ายอะไรเงี้ย
จ้ะ
เมื่อปีที่แล้วเขามาเล่นนี่ก็มาหานี่ <laughs>
ลูกชายพ่อ ลูกอีหลีเลยติพ่อ
ครับ ลูกแท้ๆ เลย
กิตติคุณแหมเฒ่า อยู่ระเบียบแหม ลูกชายอีพ่อลาวอยู่ระเบียบ
มาเป็นหมอลำ
ครับ
กิตติคุณ
ก๊อต กิตติคุณ ระเบียบ ปีที่แล้วมารำที่นี่
ก๊อต กิตติคุณ
เขาไม่ได้ไอ้นั่น เขาเรียนมาทางไอ้ เรียกอะไร ไอ้การถ่ายทำพวกกองถ่ายอะไรพวกเนี้ย เขาเรียนมาทางนี้นะ
เขาไปทางนั้น เขาเรียนฝ่ายอาร์ตติฮะ
ใช่ ใช่ เขามาเล่าให้ผมฟังอีกทีหนึ่งตอนหลัง เขาถามว่า พ่อรู้ไหม ทำไมถึงไปหมอลำ ผมก็เลยบอก เออ ใช่ ว่าจะถามแล้วไม่ได้ถามสักที ก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้ เขาก็เลยบอกว่า ตากับยายเขามีหนี้เยอะ ก็เลยไปพูดกับปู่พญานาค เดี๋ยวถ้าหมดหนี้อะ จะไปเป็นหมอลำอยู่ใกล้ๆ บ้านเลย
อ๋อ เขา
ระเบียบวาทะศิลป์เขาอยู่ใกล้บ้านไง
ได้เอ่ยคำได้เอ่ยวาจาไปแล้ว
ตูมเดียวหมดหนี้เลย ก็เลยอยู่จนทุกวันเนี้ย <laughs> ก็อยู่จนทุกวันนี้เลยเนี่ย 3 ปี
ครับพ่อ สวัสดีครับ
3 ปีกว่า ก่อน ครับ อุ๋งอิ๋งนะ ประมาณสัก
มื้อนี้
4-5 เดือนได้
มื้อนี้อยู่ที่ว่าการอำเภอพ่อ
ก่อนอุ๋งอิ๋งประมาณ 4-5
เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนอุบลรัตน์ งานกลุ่มเขาใหญ่
ตาม เดี๋ยวนี้ก็พอเล่นเฟซบุ๊กแล้วก็มีเด้งขึ้นมามั่งอะไรอย่างเงี้ย
จ้า โอ้ มื้อเดียวกันแต่ว่าย้ายที่ติพ่อ ครับ ครับ ครับผม 28 สิฮอดนี่ติ โอ้ ครับ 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 เอา ได้ครับพ่อ ได้ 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 มีหยังเดี๋ยวผมโทรหาดอก บ่ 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 บ่ครับ ครับ เอา บ่เป็นปัญหาดอกพ่อ เอาเลย หม่องใดมัน หม่องใดเฮาสิหมานนั่นล่ะ <laughs> โอ้ ไล่ให้มันได้ 5,000 จะนอนสำบายเฮา เห็นบ่อยู่อั่นขุนหาญเขาขาย 20 เพิ่นขาย 20 บาท เพิ่นได้เงิน 2 ล้าน บัตร 20 บาทมันซื้อได้เด้ ครับ แม่น